สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับคลิปนี้ผมจะรีวิวอาหารของคนพื้นที่ครับว่าคนภาคใต้เขากินกันอะไรบ้างกินยังไงรสชาติเป็นยังไงราคาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเริ่มจากอันนี้เลยครับอันแรกครับข้าวยำปักใต้ครับ
ขายยังไงครับ
ห่อสิบบาทค่ะ
แล้วเป็นจาน
เป็นจานจานสิบบาทสิบห้าก็ได้ค่ะ
สิบบาท
ถูกมาก
เอาจานหนึ่งครับ
ข้าวยำนะครับถือว่าเป็นอาหารจานเดียวของคนปักใต้นะครับซึ่งก็มีสูตรแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละพื้นที่ครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเครื่องปรุงในข้าวยำนะครับจะประกอบด้วยผักและสมุนไพรต่างๆนะครับราดด้วยน้ำบูดูครับร้านที่ผมกำลังจะสั่งตรงนี้นะครับคือคนซื้อเยอะมากและที่สำคัญนะครับคือราคาถูกมากๆมากๆครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ
สารพัดผัก
พริกได้หมดใช่ไหมคะ
อืม
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยครับ
เอาไข่ได้ไหมคะสิบห้าบาท
ไข่ไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาครับผม
สิบบาทค่ะ
ครับผม นี
ถือให้ค่ะ
่
น้ำโซดา
ยอดน่ากินมาก ข้าวยำภาคใต้ ที่สำคัญคือสิบบาท
เออถูกมาก
ไม่ได้ถูกโคตรถูก น้ำบูดู
น้ำบูดูคืออะไรอ่ะ
มันเหมือนปลาร้าของคนอีสานนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ไหมนะมันจะเหมือนปะ
ประมาณคล้ายๆมันนะคือมีความนัว เป็นไง เหมือนเหมือนอะไรบ้านเรากรุงเทพ
ข้าวคลุกกะปิ ที่มีความหวานของน้ำบูดู แล้วก็ตัว ตะไคร้ตัวอะไรพวกเนี้ยสมุนไพรอ่ะ หอมมาก
เหมือนในนี่ด้วยเมี่ยงที่เราชอบกินกันอ่ะ
เออไอเมี่ยงคำอ่ะ
อืมเมี่ยงคำอ่ะเหมือนเลย
เออเออใช่อันนั้นเหมือนสุดเลยอ่ะให้ปอยชิม
อืม
ดีไหม
ดีอยู่นะ
คือดีอ่ะ
ดีชอบตรงที่เขาแบบ เขาเล่นถั่วฝักยาวอ่ะไม่เยอะเหมือนที่กรุงเทพ
อ่า
ที่กรุงเทพเคยกินเหมือนกันแต่คือถั่วฝักยาวเยอะมาก
เยอะจริง
อันนี้คือแบบเขานัวๆเข้ากัน
ครับ
ปลาเขาก็คือหวานหวานนะ
อืมคือผมมีโอกาสได้มาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็อันนี้ก็ครั้งที่สองแล้วนะครับ คือประทับใจทุกครั้งที่มาจริงๆนะครับคนที่นี่แบบน่ารักมากการเดินทางอาหารการกิน ทุกอย่างคือแบบโคตรดีอ่ะแม่งไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่เราแบบพวกเราคิดกันนะครับก็ผมอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วที่สำคัญคืออาหารอร่อยราคาถูกคนน่ารักสุดยอด
ตรงนี้ที่ผมเดินอยู่นะครับเป็นตลาดเช้านะครับใกล้ๆกับโรงแรมที่พักเลยนะครับบรรยากาศแบบคึกคักมากเลยนะครับสไตล์บ้านๆนะครับของสดผักพื้นบ้านผักแปลกๆอาหารแปลกๆเยอะนะครับแล้วที่สำคัญคือราคาถูกมากถูกจนน่าตกใจเลยครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้คือ ไม่มีถั่วแต่คือฮะเค็งอันนี้เค็งอันนี้เหนียวดำหวาน
เดี๋ยวดำหวาน
อ่า ข้าวเหนียวเหมือนกันเนี่ยข้าวเหนียว
เดินมาสักพักนะครับก็จะถึงอีกร้านหนึ่งครับร้านนี้ก็น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าคนมุงเยอะมากเป็นร้านขนมพวกข้าวต้มมัดข้าวมัดอะไรพวกมัดมัดห่อใบตองอะไรพวกนี้นะครับมีหลากหลายให้เราเลือกมากเลยครับราคาแบบถูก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 มากๆ
อยู่ที่คนชอบ ชอบมันหวานนี้
หกชิ้นสิบบาท
สิบบาท ก็คือถ้าเรากินข้าวอันนั้นแล้วมาต่อนี้ก็คืออิ่มเลยมื้อเช้ายี่สิบบาทที่เสียไป
อิ่ม
ถูกมาก
หกชิ้นสิบบาท เอาจริงๆนะให้เรามานั่งมัดอยู่อย่างเงี้ย
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
คือตรงตลาดอย่างนี้เขารับโอนกันไหมฮะโอนโอนตัง
โอ้
ไม่ไม่ค่อยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
ก็ใครที่จะมาเที่ยวก็
ใช่
เงินสด
เอาเงินสดมา
แต่เนี้ยอันเนี้ยเต็มเต็มเลย
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท เออหาที่กินกันก่อนไป
เอออยู่นี่อ่ะสบาย
สบายจริงๆคนก็น่ารักอาหารก็อร่อยถูกอีกต่างหากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องมาเที่ยวครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
สบายมากค่ะ ใช่ แต่อย่าลืมเอาเงินสดมาด้วยอย่าอย่าติดนิสัยกรุงเทพโอนได้ไหมคะ
สแกนคิวอาร์โค้ดไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ อ่า ใช้เงินอยู่เลย เงา ว่าไอ้นี่เขาแกะข้าวเหนียวก่อน แกะยากโอ๊ยแกะยากจริง
น่าจะไม่ได้แดกแล้วล่ะ ข้าวเมาอันนี้ข้าวเมา
ของกินข้าวต้มมัด
อันยาวมากเลยอ่ะ
อืม อืมอร่อย อืม อันนี้ข้าวเหนียวไส้ถั่วนะคะ หวานหวานเหมือนขนมหวาน
นะอร่อย อืม เขาขยันมัดเนาะ
อืม ลองชิมไหมคะ ลองดู texture มันเหมือน
อืม อืมอิ่มแล้วเนี่ยอืออยู่หน้าร้านเนี่ยแหละอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
คนเยอะมากเลยวะแซ่บเลย เฮ้ย
มาอยู่ที่เนี่ยเงินเดือนเท่ากรุงเทพเรารวยเลยอ่ะ
รู้
เขาดูเขินๆอายๆแต่เขาก็แบบให้ข้อมูลให้ความรู้เยอะมาก
ใช่แล้วเขาใจดีม
ใช่
ใช่
ากๆจริง
เนี่ยบอกไม่เอา ก็ยังให้มาเพราะว่าสงสารเขา
<laughs> ใช่
แบบหกอันสิบบาทได้อะไรก่อน
คือ
อันนี้ไม่นะ
เนี่ยอร่อยเลยตรงนั้นอ่ะเป็นสตอย่าง ป้าทั้งพวงนี้เท่าไหร่เนี่ยครับ
สี่ร้อยบาทค่ะ
โอ้โห
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
ถูกอ่ะ
ดูความใหญ่
สี่ร้อยบาท นี่ ควรหนึ่งร้อยบาท อันนี้โลนึงเลยเหรอครับ โลละร้อย สุดยอดคือถ้าเอารถกระบะมาก็บอกเลยก็เต็มกระบะแล้วครับ ของน่ากินทั้งนั้นเลย
เด็กแรง เอาไปต้ม ไปทอดกับไข่ก็อร่อยแกงก็อร่อย ทอดกับไข่อร่อยนั่นแหละ
ถ้าเอาไปดูดมันจะเมาไหมฮะ เห็ดไม่เมานะอันนี้
เห็ดไม่เมาคนละเมา เห็ดไม่เมาคนละเมา
<laughs> ร้านต่อไปครับนี่อปอติ่มซำ นี่วิธีการกินของที่นี่เขาคือไปหยิบในตู้เย็นแล้วพี่เขาจะไปนึ่งให้
แล้วเรามาถึงภาคใต้นะครับของขึ้นชื่ออีกอย่างนะครับก็ต้องเป็นนี่เลยครับติ่มซำนะครับหากินได้ทั่วไปในภาคใต้เลยนะครับคือภาคใต้เนี่ยแปลกมากเพราะว่าเป็นคนจีนเยอะมากแล้วก็ร้านติ่มซำเนี่ยจะมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับรสชาติก็ร้านนี้ถือว่าอร่อยอยู่ครับราคาไม่แพงด้วยนะครับถาดละยี่สิบบาทนะครับรสชาติดีทีเดียวเลยครับ
เออใช่ไง น่ากินว่ะ แล้วก็มีนี่ ปูอัด
ของเพียวก็ถ่ายช่องเพียว
ใช่
แซด บี ดี
อยากดูรีวิวเต็มๆอาหารแปลกๆไปดูช่องพี่บอย
ไปดูช่องอื่นเพราะกูไม่ได้ทำ <laughs> ไปดูช่องอื่นเพราะกูก็ไม่ได้ถ่ายกูก็กินอะไรกูก็ถ่ายไปเรื่อย อ่ะมึงจิ้มของกูด้วยสิอ่ะอันนี้ด้วย เนี่ย เขาเรียกอะไร
อลกแดก
กะโหลกแดก <laughs> อิ่มกันแล้วครับเรียบร้อยดู บอล แดกอะไรขนาดนี้บอล
พี่เลี้ยงไงก็เลยกินเยอะ
อ่าที่ผายแล้วกูไอ้สัส
เอ้าขอบคุณครับคุณครู
วูวามกันอีกแล้วสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ขายดีไหมฮะ
ค่ะขายดีจ้ะ
อ่าโอเคดีใจด้วยครับผม
โอเคขายดี ร้านนู้นน่าจะขายไม่ดี
พี่บอก พวกมึงนี่นะ เอา ไอติมกะทิมีมีอย่างเดียวเหรอครับ
มีกะทิอย่างเดียวจ้ะใส่อะไรลูก
ใส่ใส่ทุกอย่างเลยครับ
ได้ครับได้
โอเคครับ
เกียบด้วยนะพี่
ข้าวเกรียบไม่ต้องใส่
ข้าวเกรียบไม่ต้องใส่แล้วนะ
เออ
จงน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็ใส่ครับ
อร่อยนะข้าวเกรียบอ่ะสิบห้าบาท
เออเพียวดิ
เอาเลย
อืม
อิ่มติ่มซำอยู่เลย
อันนี้เดี๋ยวขอพิเศษเพิ่มช้อนสามคันได้ไหมฮะ
ได้เลย
โอเค
ได้
อันหนึ่งกินด้วยกันเนี่ยแหละ
แย่งกันเลย
คนละอันก็ไม่น่าจะหมดอ่ะ
คือแย่งกันอร่อยกว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ อุ้ยอร่อยมากเลยยังยังยัง
ยังไม่ได้กิน เป็นไง
อร่อยนะไม่ได้กินนี่ยัง
ชิมชิม
เฮ้ย
อร่อยเลยใช่ไหม
อืม ไม่เหมือนไอติมกรุงเทพ
เพราะว่านี่คือ
อันนี้แบบ ไอบอล feel มัน feel เหมือนกับไอเนี่ย ธรรมชาติอะใช่ไหมฮะ
พี่กินดินกินทรายเหรอ
ไอเนี่ยมึงอะกักขะมึงอยู่กับพี่ชาร์ปเยอะอะ
อืม ถั่วลิสงอร่อยมาก
ป้าขายไอติม ถั่วเขาซื้อมาอีกที
อ๋อ
เอาคั่วเองเลยฮะ
ด้วยปลูกเองได้ไหมฮะ ปลูกไม่ได้ปลูกช็อกโกแลตอร่อย
ช็อกโกแลตอร่อย ช็อกโกแลตไม่น่าเคี่ยวเอง
ไอ้เม็ดเม็ดเนี่ยอร่อยอ่ะเม็ดเม็ดเนี่ย
บ้า
ทำเองหมดแหละ
ถามว่าร้านอื่นมีอร่อยกว่านี้อีกไหม
ไม่มี
ไม่มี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 
ไอเพียว กูเอามึงเข้ามาในคลิปกูปุ๊บคลิปกูก็ไร้สาระเหมือนคลิปมึงเลยอ่ะคราวเนี้ย
เราอย่าอยู่ด้วยกัน
อืม
โอ้ยกว่าจะลงงานเจ้าแม่คงเสร็จไปแล้วครับ
น่าจะเลยครับ
จะเลยแล้ว
คันนี้จะมี พี่บอยมีบอล แล้วก็ไอเพียว คือ แวะทุกที่ขี้ทุกที่ ขี้เสร็จแล้วดิดูของข้างหลังมัน แม่งโคตรรกอ่ะมึงมาอยู่แป๊บเดียวอ่ะดูดิดู โคตรรกพอมันนิ่งนะแล้วมันก็หลับ แล้วพอ
แล้วก็กิน
แล้วมันตื่นมันก็กิน
แล้วก็ขี้
แล้วก็ขี้ ชีวิตมาแล้ว พระเจ้าพระคุณลุนช่อง แต่กินขี้นอนแค่นั้น
ชีวิตเราจะคิดอะไรเยอะแยะ
และตอนนี้ครับเรากำลังจะขับรถจากยะลาลงไปเบตงนะครับ เพราะว่าเราอยากจะไปซ้ำรอยอีกครั้งนะครับ แล้วไปหาข้าวมันไก่เบตงกินด้วยนะครับ และที่สำคัญคือไอบอลมันไม่เคยไป อยากจะพามันไปใต้สุดนะครับ ไปเบตงนะครับ ไหนๆก็มาสามจังหวัดชายแดนแล้วนะครับ
วันอะไรนะวัน free day หนึ่งวัน
หมดไปแล้วครึ่งวันในการขับรถ
จาก ยะลา กำลังบอกว่าโอ้ยไปดูอุโมงค์เบตงอีกรอบหนึ่ง กูไม่น่าไปเลย <laughs> แค่อยู่บนทางนี่ก็แบบ โคตรนานเลยไอ้เพียวก็หลับหลับตื่นมาก็แดก กินไปเรื่อยครับคลิปนี้เจออะไรก็กินอย่างเดียว
ตอนนี้ก็คือ
เนี่ย ตอนนี้กินอะไรรีวิวดิ
นี่นะเป็นขนมจากเซเว่นที่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน
ขนม
เออ
เฮ้ย
อันนี้เป็นเป็นข้าวโพดนมไหมพี่บอย
เออ
เนี่ยอร่อย
อร่อยนมเซเว่น
อืม
ใช่
อืม
ผมขับ
ก็คือ
ผมขับอะผมฝึกกิน
ผมขับไม่มีเด็กกิน
หมดสิ กูทั้งขับทั้งถ่ายทั้งอะไรแล้วพวกมึงก็กินอย่างเดียว
นี่ไง ป้อน
ไม่เอาไอ้เหี้ยของมาจากมึงกูไม่กินแล้ว ใคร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 อยากรู้ว่าเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดมาลงในคลิปให้ไอ้เพียวแม่งทำเหี้ยมาก <laughs>
เขาเรียกว่า ความไว้ใจทำคนให้โง่งมงาย
เฮ้ยแต่ทำไมวันไอตอนที่เรามากันตอนนั้นมันมันไม่สวยอย่างนี้วะ
ไม่เราเริ่มฝั่งนู้น
นั่นแหละแต่ความรู้สึกคือกูไม่ได้เห็นอะไรพวกนี้เลยอ่ะ ดูดิ
เราออกเช้าเปล่าไฟมันเลยยังไม่เปิด
เออโอ้โหนี่สวย
เฮ้ยสวยสวยสวย
ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยบอล กูพามาถึงสุดเขตแดนสยามแล้ว
เขตแดนสยาม
เราต้องไปกินหากินข้าวมันไก่เบตงก่อน
และพี่ๆสามคนนี้นะครับเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับของเบตงนะครับบอกเลยว่าพี่เขาให้ข้อมูลให้อะไรต่ออะไรดีมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวเบตงนะครับพี่ๆเขาก็ฝากเพจนะครับเราสามารถไปกดเพื่อจะศึกษาข้อมูลก่อนมาเที่ยวจริงได้นะครับ
อันนี้เขาจะเป็นสายเป็นสายวิ่งนะคะตอนช่วงช่วงแบบว่ากุมภา
อ่า
ค่ะมาวิ่งวิ่ง trail กัน
อ๋อ
Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม ดี ค่ะปีหน้า
หนึ่งในผู้สมัครนะฮะทุกคนดูไว้
สปา
โดยที่เราจะดูเขาถ่ายทอดสดอยู่ที่สตู
ขับรถมากูยังจะอ้วกเลย ถ้าเกิดว่าให้วิ่งนะไอ้เบียว
พี่วิ่ง trail
นกแอร์มีบินตรงแล้วนะคะนกแอร์
นกแอร์บินตรง
บินตรงมาลงเบตงเลยเหรอครับ
นี่จอดหลังคา
จอดตรงไหนก่อน และเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้เวลาใครจะมาเที่ยวเบตงนะครับก็ติดต่อด้านล่างได้ก็เพราะพี่ๆเขาเนี่ยสะดวกสบายมากเลยถ้าเกิดว่าใครได้แบบมันมีข้อมูลครบๆอะสบาย
เดี๋ยวขออนุญาตได้ไหมคะขอฝากเพจ Check In at เบตงด้วยนะคะคือเป็นเพจของการท่องเที่ยวเทศบาลค่ะก็สามารถไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็เราจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมอะไรไว้ในนั้นหมดเลยค่ะ
แล้วก็อยากอยากได้ข้อมูลก็คือ inbox มาได้เลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดบริการทุกระดับประทับใจ คือตอนแรกก็จะรีวิวของกินข้าวเครื่องอะไรเนี่ย แต่กูน่าจะเปลี่ยนเป็นรีวิวขับรถอ่ะคือแบบ <laughs> ทั้งคลิปจริงๆไม่ได้ถ่ายด้วยขับไม่หยุดเลยอ่ะ นี่เข้าอุโมงค์แล้วนะครับไม่รู้รู้โอ้โห เหี้ย กระเด็นระเดระได้หมดเลย เออ คลิปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูอยู่กับไอ้เบียวเยอะเนี่ยไอ้เหี้ยคลิปกูเป็นแบบมันแล้วเนี่ย ร้านที่เราจะกินนี่ถึงแล้ว
ปิดป่ะ
ตาเหยิน
ตาตาเหยินนี่ใช่โซโล่พี่
ไม่เหี้ยนั่นตายัด
ไม่ก็ตาฟันเหยินอ่ะ
ไปไม่ถูกเลยสัตว์จบเลย
ทำไมพี่อยู่ไอ้บอลแล้วขาวแล้วเบียร์อยู่ข้างหลังมันโคตรดำ
มึงอยู่กับใครก็ดำไอ้เพียวมึงดำ
โบกโบกโบกสองแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก
ถอย
โบกโบก
ถอยยาวถอยยาว ถอยยาว ขึ้นฟุตบาทไปเลย นี่ฮะ เซียนคนที่มีความฝันอยากเป็นเท่าแก่รถบรรทุกก็คือจอดรถที่ไหนก็ได้ เบี้ยวด้วยเฮียดูดิ
ดี
นี่
ต้าเหยินกิตติ
เฮ้ย
มึงรู้จักอีกเหรอ
ไม่มันคือร้านที่
ที่เรามาขึ้นรถ
ที่เพียวมานั่งรอ
ใช่กูก็รอตรงนี้แหละ
เออที่เรามานั่งรอตรงนี้ดีกว่า
ใช่เอาแล้ว
เอองั้นเดี๋ยวขอไป ข้าวก่อนไปดูช่องพี่บอยแล้วว่ารีวิวได้ยังไง
นี่ครับ feel เหมือนร้านโต๊ะจีนเลยอะ
นี่เนาะคิดถึงพี่ว่าไม่ได้อยู่กับพี่ทั้งวันเลย เมื่อกี้ไม่ได้ทำอย่างนี้
เมนูมาแล้ว
เอากลางไหมหรือเอาไปไหนดีคะ
ไก่สับกลางครับกลาง ไหม มันมีไก่สับ มันจะมีไซส์เล็กสองร้อยห้าสิบไซส์กลางสามร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ห้าร้อย เฮ้ยเรากินเอาใหญ่ไปเลยครับ
ค่ะ
ใหญ่เลยครับร้านอาหาร ดีเมืองเบตงใต้สุดแดนสยามเมืองงามชายแดน มีไก่สับมีถั่วเจียน กบทอด ปลาจีนนึ่งบ๊วย ผักน้ำเขาหยก ว้า เยอะมากนะ ร้านเก่าแก่ร้านเก่าแก่ ใครมานะครับต้องมากินนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองให้ก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า มาแล้ว มาดเขาให้ มาดโอเคครับเดี๋ยวมาลองทีละอย่างเลยอันนี้ไก่สับ อืม
สับทองฟ้าเลย
คือแบบ น่ากินมากชุ่มฉ่ำมาก ชิมไก่เพียวๆก่อน อร่อย
นุ่มไหม
อร่อยนุ่มมากแจกจ่ายแจกจ่าย
โอ้โห
เฮ้ย ถั่วเจียนต้องกินกับข้าวอ่ะ
พี่พี่พูดด้วยข้าวให้โคตรเยอะ
ข้าวโคตรเยอะเลยเลยไอเพียวบอกให้พูดว่าข้าวให้โคตรเยอะเลยแต่เยอะจริง
ก็ปกติเขาจะแค่โปกเดียวใช่ป่ะอันนี้คือ
มือสองโปะอ่ะ
สองถ้วยอ่ะ
อืม เฮ้ยถั่วเจียนก็อร่อย คือรสชาติแบบโคตรเข้มข้น
คืนได้ไหม คืนนึงนะกิน
นี่นี่นี่ อันนี้คือ คางเขา
อะไรนะ
อันนะ
เขา
พี่บอย
เขาทอง
ทอง
เขาหยก
เขาหยก
เขาโยก
สามชื่อไม่มีใครถูกเลยเขาหยกครับ
เขาทองเขา
คางเขามาจากไหนวะอุ้ยอันดับแรกเลยครับหมูนุ่มมาก เขาหยกเขาหยก อืม สามเมนูนี้นะครับมาถึงสั่งเลย จริงอร่อยโอ้เช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะ ออกไปถ่ายคลิปกันครับ เดี๋ยว เปิดตู้แป๊บ ทาครีมหน่อย เราครีม <laughs> ทีมเราทุกคนครับก่อนออกไปลุยงานนะครับแล้ว ถ่ายกันแบบโหดๆเลยแต่หน้าทุกคนยังใสยังดีนะครับเพราะนี่ครับตัวช่วยของเราครับ แมนลี่ วิธีใช้ปั๊บปั๊บปั๊บสองปั๊ม ทาให้ทั่ว อืม เนี่ยโคตรง่ายเลยเสร็จแล้ว พร้อมลุย สูตรกลางวันนะจะมีแบบกันแดดด้วยกัน ยู วี อืม อ่ะเสร็จ รอแล้วไปลุยได้ร้านอาหารเช้า
วันนี้นะฮะก็คือแอนนาการ์เด้น
นี่
นี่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 
แอนนาการ์เด้นอ่ะ
บอกว่ามันเป็นร้านอาหารที่ขายตอนเช้า
มึงเคยมากินเหรอ ฮะ
Google ไง
มึงมึง search เหรอ
ไม่ <laughs> อ่ะแต่นี่โอ้ยคนเยอะมากแปลว่าแปลว่าร้านนี้น่าจะมีของดีประจำเมืองใช่ไหม ของเลยแบบ ดูดูเนมูนะฮะ
เมนูไอสัตว์
เมนู ไอ้นี่ไว้ หมูย่างเนื้อเนื้อปิ้งเนื้อย่างหกไม้
โคขุน
กุ้งตอร์ปิโด
กุ้งตอร์ปิโดห้าตัว
ไก่ย่างขมิ้นพี่ต้องลองอันนี้
จริงเหรอ
อันนี้เนื้อย่างก็อร่อย
เขาสั่งกันยังเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเขาสั่งยัง
ไม่รู้อ่ะไปดูก่อนดีกว่า
ตอนเนี้ยมัน
แล้วกินข้าวเช้าตอนนี้นะก็คือจะมีสั่งเป็นร้านเบอร์เกอร์ร้านเนื้อร้านอะไรก็ว่าไปนะฮะ
ที่ ที่นี่นะ
แล้วฟุตมันได้ใช้ไหมใช้ตัดลงอย่างนี้ด้วย
ก็ ตัดอย่างนี้แหละ
ตัดลงอย่างนี้ด้วย
กูอยู่กับมึงนี่ช่องกูไร้สาระเหมือนมึงเลย ไม่เกี่ยว
เขาเรียกว่าช่องแห่งการบันเทิง
เออ รูปอะไรนะ รูปนก
เรื่องลูกเอาแล้ว
เอาแล้ว
นกดอพันมา
นกดอก เอ้แต่ที่ที่สังเกตสังเกตที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นี่นะครับ
อ่า
มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเกือบทุกร้านเลย น้ำดื่มฟรี
ใช่เกือบเกือบเอ้ยไม่เกือบเลยทุกร้านเลย
บริการตัวเอง ทุกร้านเมื่อวานที่ไปกินขนมปังตอนกลางคืนเราไม่ได้ถ่าย
อ่าเพราะว่าเราไม่ไหวเราขับรถมาสิบสองชั่วโมงแล้วก็
เพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว น้ำน้ำเปล่าฟรี ก็คือแบบไปตักเองนี่แก้วกูเพียว
แก้วหนูหนูมีน้ำแข็งไก่บอลหนูตักเองสองแก้ว
มึงนี่นะ เนี่ยเขาจะแบบมาอย่างเงี้ย
ใช่แล้วใช่
ไป อ่า มาแล้ว ผัดพริกแกงไข่ดาวสุกมีน้ำซุปด้วยอันนี้เท่าไหร่วะ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าบาท
เนื้อเหรอ
เนื้อดิ มึงไม่กินสัตว์ใหญ่มึงไม่กินสัตว์ใหญ่ไอ้เพียว กินกินกิน จริงเหรอวะจริงเหรอวะ
ดี ดี นี่คืออะไร
โรตีแกงเนื้อ
โรตีแกงเนื้อ
อ้าวเอาดิมาดิโดนดิ
วิธีกินนะฮะก็คือ จิ้ม นี่คือแกงเนื้อ
จุ่มไป อืมอร่อยไหม
บอยลอง
แกงเนื้อกะทินี่พี่บอยกินบ้างพี่บอยกินบ้างเลย
ร้อนร้อนร้อน
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อยฮะ อืม นี่ครับเราระหว่างถ่าย ไอคลิปเล่นซ่อนแอบ My m a n นะครับผมก็คู่กับปอยอ่า เรามากินข้าวมันไก่ไหหลำกันนะครับชื่อร้านโกหยีโอ้โห นี่ มีน้ำจิ้มแบบใสๆอ่ะ มีน้ำจิ้มนี่ อ๋อ อร่อยไหม ได้ไหมได้เลยเหรอ
ชอบน้ำซุปเขาน้ำซุปเขาเป็นน้ำซุปผักกาดดอง
น้ำซุปผักกาดดองนี่อ่าข้าวมันไก่อันดับแรกเราชิมข้าว อืม ข้าวมันอย่างเดียวก็อร่อยแล้วอ่ะ แล้วต่อไปชิมไก่ มาถึงภาคใต้แล้วได้กินข้าวมันไก่แล้ว ตั้งแต่มาภาคใต้สามจังหวัดนะครับยังไม่ได้กินข้าวมันไก่เลยครับเนี่ยมื้อแรกเลยครับข้าวมันไก่ อร่อยครับนี่เจ้าของร้านนะครับผมแม่ อืมกินร้านแรกก็อร่อยแล้ว ยอดคือเปิดหกโมงเช้าก็ประมาณเที่ยงเที่ยงก็หมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่แบบอร่อยมาก
พี่พอลองกินอันนี้
เนี่ย น้ำจิ้มเนี่ยนะ
พี่พอลองกิน
น้ำจิ้มแซ่บมาก
แซ่บมาก
อืม เผ็ด
เผ็ดมาก ถ้าคนกินเผ็ดแต่ว่ายังรู้สึกเผ็ด
อืมแล้วเผ็ดร้อนอ่ะ โหน้ำจิ้มโคตรแซ่บธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ ไม่แพงนะ อืมโอเคครับขอกินก่อนครับทุกอย่างอร่อยมากเลยที่ภาคใต้เนี่ยแนะนำให้มาเที่ยวถูกด้วยเรากำลังเล่นซ่อนแอบทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วผมขับรถมาเรื่อยๆก็มาเจอโรงเรียนแถวนี้ เราจะซื้อของกินหน้าโรงเรียน นี่ครับ นี่ โรงเรียนบ้านป่าม่วง น่ากินมากเลย ขายเท่าไหร่อะพี่
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ขายแผ่นสิบบาทเอง
สิบบาท
ถูกมาก ถูกมากทุกคนทำไมที่นี่เขาราคาน่ารักขนาดนี้
เออ สองอย่างสิบบาทเหรอครับ
นี่นะคะไส้พริกเผาไก่ยองสิบบาท
ดูไม่รู้ไม่รู้
นี่ไม่รู้นี่สิบบาทนะคะชิ้นสิบบาท
โอ้ย มีน้ำปั่นด้วย
ค่ะ
น้ำปั่นแก้วอะไรฮะ
นี่แก้วห้าบาทค่ะ
ห้าบาทเอาแก้วหนึ่งครับเป็นสี่สิบพอดีไม่ต้องทอน
เดี๋ยวดังเขาตามหา
เออเดี๋ยวเขาตามหาเลย
เอานะ อาค่ะนี่แก้วห้าบาทนะคะ
ครับแล้วก็นี่เป็นเคปด้วยเป็นสี่สิบครับ อันนี้
น้ำลายไหลแล้วนะ
น้ำน้ำลายไหลเลยใช่ไหม
น้ำลายไหลแล้ว
อ๋อใช้วัตถุดิบของมาเล คือของที่มาเนี่ยมาจากมาเล แป้ง
นี่เรากินเคปอินเตอร์อยู่นะคะทุกคน
เคปมาเลเซียยี่สิบบาทนี่มีไข่ มีปูอัด
ไข่ไส้มีไข่ปูอัดพริกเผาแล้วก็ ไก่หยอง
ไก่หยองและนี่สิบห้าบาทไมโลหนึ่งซอง มีเยลลี่ มีช็อกโกแลต
อืม
ทำไมอร่อยจังเลยวะเราจริงๆเราไปตั้งแต่สิงคโปร์แล้วที่แบบ ไปในสถานที่ที่เขาไม่ค่อยไปกันอะแล้วเราไปเจอแบบ วิถีชีวิต เออมันคือ มันคือวิถีชีวิตอะ
ที่เราไม่เคยที่เราไม่ค่อยได้เจอแบบ คือมันก็เหมือนเวลาเราไปตามในเมืองเราอะอยู่ที่บ้านอยู่ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีแบบ เฮ้ยร้านซอยลับร้านเด็ดร้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกัน
แล้วบางทีอะ มันอร่อยมากเลยมันเป็น ยิ่งยิ่งแล้วแบบว่าเราซื้อได้ถูกอ่ะมันทำให้ความรู้สึกแบบ มันมันดีอ่ะ
สำหรับ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมมาทุกครั้งก็มีความประทับใจทุกครั้งเลยนะครับผู้คนที่นี่น่ารักเป็นกันเองธรรมชาติอากาศทุกอย่างดีมากดีไปหมดเลยนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับถือเป็นคลิปที่ยาวมากๆเลยนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับขอโทษนะครับที่เราต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าพี่บอยได้รับข่าวร้ายจากทางบ้านนะครับทำให้ต้องกลับกรุงเทพด่วนเลยนะครับเลยไม่ได้ถ่ายปิดคลิปมาให้นะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ถ่ายคลิปในช่อง My m a n e t ต่อนะครับแต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย